สวัสดีครับทุกท่าน มาพบกับผมอีกแล้วนะครับ ดอกเตอร์ สุวิจักขณ์ ภานุสรณ์ฐากูร วันนี้รายการสยามนี้มีเรื่องเล่าตอนที่ หนึ่งร้อยหกสิบห้า เราจะพูดคุยกันในเรื่องของในหลวงรัชกาลที่เก้ากับสุนัขทรงเลี้ยงครับ นี้จำได้ว่าเกิดขึ้นกับผม เพราะไปเห็นรูปภาพรูปหนึ่งที่จังหวัดเชียงใหม่ รูปนั้นทำให้เกิดความรู้สึกปิติปลาบปลื้มที่ได้เห็น เนื่องจากผมเป็นคนที่รักสุนัข และขอบอกว่ารักมาก หากแต่ว่าหน้าที่และการงานของผม ซึ่งจะต้องมีการเดินทางอยู่ตลอดเวลา การที่จะมีสุนัขไว้เลี้ยง เพื่อความสุขเล็กๆ เพราะเป็นคนชอบสุนัขนั้น จึงเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะยากอยู่ หากแต่ว่าความรู้สึกที่รักในลูกสุนัขหรือน้องหมา ก็ยังคงมีอยู่ในจิตใจไม่ได้เปลี่ยนแปลง ส่วนภาพที่ทำให้ผมรู้สึกประทับใจ นั้นก็คือภาพของในหลวงรัชกาลที่เก้า ทรงประทับนั่งอยู่โดยมีลูกสุนัขทรงเลี้ยงมากมายรายล้อมพระองค์ สำหรับผมเป็นภาพที่น่ารักมาก อีกทั้งเป็นภาพที่ผมเพิ่งเคยเห็นเป็นครั้งแรก ที่ในหลวงรัชกาลที่เก้า ทรงอยู่ท่ามกลางสุนัขทรงเลี้ยงของพระองค์ ต่อมาไม่นานเรื่องของคุณทองแดงก็ปรากฏให้เห็นในสังคมไทย นอกจากคุณทองแดงแล้วยังมีครอบครัวของคุณทองแดงเกิดขึ้นอีกหลายตัว ซึ่งเป็นสุนัขที่ทรงเลี้ยงทั้งนั้น เรื่องของคุณทองแดงนั้นมีความน่าสนใจ เพราะว่าแต่เดิมนั้นไม่ได้เกิดในรั้วในวัง หากแต่เป็นสุนัขที่อยู่ข้างถนน เรื่องมีอยู่ว่าครั้งหนึ่งในหลวงรัชกาลที่เก้าทรงเสด็จไปในที่แห่งหนึ่งเพื่อปฏิบัติพระราชกรณียกิจ ทรงได้รับข่าวว่าเทศบาลได้มีการจับสุนัขเพื่อไม่ให้เพ่นพ่านในบริเวณที่พระองค์เสด็จพระราชดำเนิน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเขตวังทองหลาง เมื่อพระองค์ทรงทราบว่าเทศบาลได้จับสุนัขบริเวณดังกล่าวไป จึงทรงมีรับสั่งให้ปล่อยสุนัขเหล่านั้นออกมา และหนึ่งในจำนวนนั้นคือแม่ของคุณทองแดง แม่ของคุณทองแดง ซึ่งต่อมาได้คลอดคุณทองแดงออกมา และคุณทองแดงได้เข้าเฝ้าในหลวงที่สวนจิตรลดาตั้งแต่อายุได้เพียง ห้าสัปดาห์เศษ พระองค์ได้สืบค้นลักษณะของคุณทองแดงจากตำราหนังสือทำให้พระองค์ทราบว่าสุนัขอย่างคุณทองแดงนั้นมีเชื้อสายมาจากแถบประเทศแอฟริกา นั่นเป็นส่วนหนึ่งของข้อมูล ซึ่งผมเคยได้ยินได้ฟังมา หากแต่ว่าผมนึกไปถึงบุญของสุนัขข้างถนนตัวหนึ่ง ซึ่งต่อมาได้เข้าเฝ้าใกล้ชิดพระเจ้าอยู่หัว ซึ่งมีพระคุณอย่างยิ่งแก่แผ่นดิน ก็สุดจะหยั่งรู้ได้ว่าเป็นบุญเนื่องจากเหตุอย่างไร จึงได้เกิดเรื่องราวในลักษณะเช่นนี้ขึ้น หากแต่ผมเชื่อว่าไม่มีคำว่าบังเอิญในโลกใบนี้ ทุกอย่างล้วนเกิดขึ้นจากสิ่งที่เราได้ร่วมทำกันมาแต่ในอดีตทั้งสิ้น ในเรื่องของคุณทองแดงก็เช่นกัน ซึ่งคงจะเคยได้ร่วมกับพระองค์มานั่นเอง อีกเรื่องหนึ่งที่เราท่านจะยังคงได้เห็นถึงพระเมตตาที่พระองค์มีต่อสรรพสัตว์ทั้งหลายด้วย ในเรื่องของคุณทองแดงนั้นสืบเนื่องมาจนเป็นความนิยมชมชอบของเด็กๆ และผู้คนในสังคมที่ได้เห็นได้ตระหนักถึงความรักความเมตตาขององค์พระเจ้าอยู่หัวที่มีต่อสุนัขทรงเลี้ยง อีกทั้งยังได้เห็นถึงความน่ารักของสุนัขทรงเลี้ยงและครอบครัวของเขาด้วย ดังจะเห็นได้จากเสื้อยืดที่พิมพ์เป็นรูปคุณทองแดงและครอบครัว อีกทั้งหนังสือการ์ตูนซึ่งเป็นเรื่องราวของคุณทองแดงกับพระเจ้าอยู่หัว รวมถึงภาพยนตร์การ์ตูนที่สร้างโดยเอาเกร็ดประวัติบางส่วนของคุณทองแดงมาทำ ซึ่งสร้างความสนุกสนานให้กับเด็กๆ อีกทั้งปลูกฝัง ซึ่งความมีคุณธรรมให้กับเยาวชนในด้านของความรักและความซื่อสัตย์อีกด้วย สำหรับผมแล้วเรื่องราวทุกๆอย่างที่ในหลวงรัชกาลที่เก้าได้ทรงทำไว้เป็นแบบอย่าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กๆหรือเรื่องใหญ่ ก็ล้วนแล้วแต่มีความหมายน่าจดจำ เพราะพระองค์คือแบบอย่างที่ดีที่สุดสำหรับทุกๆเรื่อง ผมมั่นใจเป็นอย่างยิ่งว่าหากทุกท่านมีพระองค์เป็นแบบอย่างในการดำเนินชีวิตแล้วแล้วก็ชีวิตย่อมเปลี่ยนไปด้วยความสุขและประสบความสำเร็จอย่างแน่นอน สำหรับคลิปบรรยายและบทความเกี่ยวข้องในเรื่องของสุนัขทรงเลี้ยงในวันนี้ ก็ได้ดำเนินรายการมาจนกระทั่งถึงช่วงสุดท้ายแล้ว ขอทุกท่านที่ได้ชมคลิปและได้อ่านบทความ จงมีแต่ความสุขสุขภาพแข็งแรง ผมดอกเตอร์สุวิจักขณ์ ภานุสรณ์ฐากูร ขอกล่าวคำว่าสวัสดี และเราพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ